จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำแนวทางวิ่งบนของเราที่เดินต่อสองสูตรนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณเก่านะคะวิ่งบนสองสูตรที่เดินต่อในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะถ้าเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณทั้งสองสูตรของเรานี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างที่เดินต่อในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะแนวทางวิ่งบนของเรานี้นะคะท่านผู้ชมได้ลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยบนบวกหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่นะคะการคำนวณเลขเด่น ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้ออกมาแล้วแปดหกเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนออกมาแล้วแปดหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแปดหกเจ็ดคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาจากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะทางเราก็แนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชมวิ่งบนนะคะสูตรนี้สูตรที่หนึ่งที่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นวิ่งบนของเราที่เดินต่อนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยบนนะคะเลขแปด แปดบวกเจ็ดนะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งคงที่นะคะได้หกจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะท่านผู้ชม จ้ะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนของเราที่เดินต่อนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขห้าและเลขหกนะคะสำหรับเลขเด่นวิ่งบนที่เดินต่อในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขห้าและเลขหกนะคะท่านผู้ชมจ้ะนี่คือสูตรแรกนะคะแล้วก็ขอแนะนำอีกสูตรหนึ่งที่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรวิ่งบนนี้ก็ลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะเอาตำแหน่งของหลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกสามคงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณเลขเด่นในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขหกนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะแปดหกเจ็ดจ้ะแปดหกเจ็ดเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นวิ่งบนของเราเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนนะคะออกมาแล้วแปดหกเจ็ดนะคะคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาจ้ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับสูตรนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะท่านผู้ชมจ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อนะคะ หลักสิบครั้งที่สาม สามครั้งนะคะแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้านะคะยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสาม สามสิบสามได้เลขเด่นสามนะคะท่านผู้ชมสามบวกสามคงที่นะคะได้หกจากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้านะคะหนึ่งเมษายนนะคะ จ้ะ สำหรับสูตรคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามและเลขหกนะคะแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองของเราที่เดินต่อในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามและเลขหกนะคะท่านผู้ชมสองสูตรที่ลงให้ท่านผู้ชมนะคะเลขเด่นการคำนวณทีละสูตรนะคะก็เหมือนในงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าการคำนวณของเรานี้จะมาอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชม สำหรับการเปรียบเทียบทั้งสองสูตรที่เดินต่อนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมก็คำนวณได้สามตัวเลขเด่นนะคะได้เลขห้าเลขหกและเลขสามนะคะท่านผู้ชมสองสูตรนะคะก็ได้หกตัวชนนะคะ จ้ะแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้นะคะทั้งสองสูตรวิ่งบนที่เดินต่อนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้สามตัวเลขเด่นนะคะห้า หกและสามนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ